สวัสดีครับ AISPLAY นำทุกท่านมาที่สนามศุลกากรลาดกระบัง 54 นะครับ ชมการแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2021-2022 ครับคู่ระหว่างคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านรับการไปเยือนของตราด FC ในส่วนของผู้บรรยายวันนี้มีคุณก้านณรงค์มาโชคกับผมธนรัตน์เฟื่องไทยกุลทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ เจ้าบ้านอย่างคัสตอมเองก็เจองานหนักนะครับ เจอจ่าฝูงที่ชนะมา 5 นัดรวดนะครับ ดู11คนแรกนะครับของคัสตอมลาดกระบังนะครับผู้รักษาประตูนั้นเป็นสราวุธกองล่างนะครับขณะที่ตราด FC นะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูยังเป็นทศพรศรีเรืองครับ
45 นาทีแรกครับเริ่มต้นขึ้นนะครับเป็นทางฝั่งตราด FC ที่เขี่ยเริ่มเกมก่อนบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ สวมชุดสีแดงทางฝั่งเจ้าถิ่นครับคัสตอมลาดกระบังชุดสีน้ำเงินครับคัสตอมลาดกระบังเนี่ยมีนักเตะที่เป็นดาวรุ่งอยู่หลายคนมากลับซ้ายมีพื้นที่ครับตอนนี้จะเลือกเปิดเลือกยิงเลือกยิงเองสุดท้ายบอลออกหลังไปไกลเลยครับ
จังหวะซัดของกิติวุฒิบัวลอยนะครับก็ถ่ายมาทางฝั่งซ้ายแล้วก็ได้จบโดยกิติวุฒิบัวลอยครับแต่ว่ายิงออกไปเอง
พอจับบอลยาวก็เสียเองอีกแล้วครับทางคัสตอมต่อบอลไม่ได้เลยสุดท้ายมาเป็นตราดขึ้นมากราบขวาและพื้นที่มีการสิทธิ์จะเปิดเข้าไปในเขตโทษและสุดท้ายเป็นบาโบมาร์คแลนดี้ครับ1-0ครับนาทีที่ 20 ส่งให้ตราด FC ขึ้นนำ1-0ครับ
หลังจากที่หาช่องเจาะอยู่นานครับสุดท้ายแล้ว มาได้ประตูขึ้นนำจากการเปิดด้านข้างนี่ครับโอ้โหถึงบอลก่อนนะครับบาโบมาร์ค แล้วคนที่เปิดอย่างกันสิทธิ์เป็นธนากุลนี่ก็ เปิดได้อย่างแม่นยำครับดูครับน้ำหนัก พอดีครับ ต้องชมบาโบมาร์คเลยครับ
ทางฝั่งคัสตอมลาดกระบังมาที่โชว์แล้วครับตอนนี้โชว์มีพื้นที่แล้ว ซ้ายสุดมีวัสพลเลือกเปิดเข้าไปในเขตโทษลึกไปเสาสองสุดท้ายลึกออกหลังไปเลย
เมื่อสักครู่นี้ตรงกลางมีขอบอลนะครับ แต่ว่าเลือกที่จะเปิดเข้ามาครับวัสพลแล้ว ก็ลึกเนี่ยครับ
คัสตอมลาดกระบังเลยนะครับเปิดบอลยาวขึ้นมาพื้นที่ว่างมีบาโบมาร์คขึ้นมาแล้วนะครับ มีอดิศักดิ์กานูประคองอยู่เลือกจะปั่นโค้งเปิดมาแล้วแม่นยำทีเดียว2-0ครับและทำได้สำเร็จคนนี้ครับวาลโด ซัวเรส
ดูอีกครั้งครับโอ้โหตัวประกบนี่ไม่มีใครเลยครับ
กับผู้ทำประตูที่ 2 ครับให้กับสโมสรตราด
ปล่อยให้ยืนหม่งโล่งๆนี่ก็เรียบร้อยครับ
FC ครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
นี่ครับแล้วพลวิทย์เองก็
33 ครับวาโดมิโลโซเลสครับ
ดันขึ้นมาครับไม่ทันระวังหลังด้วยครับวัสพลเองก็ ขึ้นสูงครับ เปิดไปพื้นที่ตรงนั้นพอดีครับแล้วก็ หม่งเข้าไปครับ บอโดโซเลส นี่ครับหม่งย้อนทางสราวุธกองลาบครับความสามารถเฉพาะตัวเหมือนกันครับแต่ว่าจ่ายเสียครับตราด
และลองยิงเลยหูลูกนี้ก็บอลมันเบาแล้วก็ไม่ตรงกรอบด้วยครับตอนนี้ เรืองยศเปิดยัดขึ้นไปแม่นทีเดียวอยู่ที่กันสิทธิ์เท้าซ้ายสับแล้วหูเกือบไปเหมือนกันครับลูกนี้ได้เสียวเลย
ดูอีกครั้งครับ นี่ครับซัดด้วยซ้ายครับโอ้โห บอลนี่ไม่โค้งครับแล้วนี่ครับโอ้โหยิงเต็มข้อครับ
หลอกเปิดด้วยซ้ายเปิดเข้าไปในเขตโทษแล้วลึกไปเสาไกลคราวนี้เท้าซ้ายโอ้โหเกือบไปครับ ไม่ต้องจับเลยครับลูกนี้เกือบจะเป็นประตูตีไข่แตกเหมือนกันแล้วครับ
โอกาสครั้งที่2นะครับในการ ลุ้นทำประตูนะครับของกิติวุฒิโอ้โหแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ
อีกลูกเตะมุมของคัสตอมลาดกระบังคราวนี้เท้าซ้ายยิงโอ้โหบอลไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับเมื่อสักครู่นี้อาฮามารอซูนะครับที่ได้ยิง
โอกาสได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับของคัสตอมจากลูกเตะมุมแล้วบอลล้นมามารอซูครับใส่ด้วยซ้ายลูกนี้ แล้วก็ผู้ตัดสิน คุณประดุงเกียรตินะครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับเป็นทางตราด FC นะครับที่บุกมานำคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดอยู่2-0นะครับ
กิตติบุตรได้บอลเยอะขึ้นเลยครับตอนนี้เปิดเข้าไปในเขตโทษแต่บอลมันโรยโอ้โหเกือบเหมือนกันครับ โอ้โหทศพรศรีเรืองปัดไว้ได้เกือบเหมือนกันที่จะได้ประตูตีไข่แตกครับ
โอกาส ของเจ้าตัวอีกครั้งครับในเกมนี้ครั้งที่3ครับกิติวุฒิเปิดมาเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าดูวิธีนี้ก็เหมือนจะไม่ตรงกรอบด้วยครับ
ยังจ่ายให้ไม่ได้ก็มาที่อดิศักดิ์กาดูลองส่งไกลลูกนี้ข้ามคาน
ต้องยกมือขอโทษลูกทีมเลยครับอดิศักดิ์กานู
ยังเป็นโอกาสของคัสตอมลองเท้าซ้ายติดบล็อกครับคราวนี้ วาลโดเดียวๆครับมา2-1ครับ จะไปเองวาลโด จ่ายก็ไม่ได้ยังคงแข็งแกร่งสุดท้ายวาลโดได้โอกาสยิงด้วยขวาบนทางเสาโอ้โหมาคนเดียวคนก็จบสกอร์นี้น่าเสียดายมากครับ
ถ้ายิงเข้าไปนี่จะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากครับ เฮียใส่สกอร์ที่2ของตัวเองในนัดนี้ครับดูครับหลบมา1แล้วก็มีตัวมายื้ออีกทีก็ไม่อยู่ครับมา3ครับ สุดท้ายยิงหลุดออกไปเองครับณัฐวุฒิชนะชานี่ยังเอาไม่อยู่ครับดูครับ เราไม่ทำง่ายๆด้วยครับทางวาโดโซเลสแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนั้นยิงหลุดออกไปเอง
ซ้ายของพิทักษ์ชัยโยนเข้ามาเรียบเรียบลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับเกือบจะเป็นอีกประตูของวาลโด
โดนกดดันด้วยครับทำให้ยิงลำบากครับแล้วพลวิทย์เนี่ยครับ
จับบอลแรกได้ดีนะครับกิตติวุฒิตอนนี้เท้าซ้ายเปิดขึ้นมามีซากาปารัสโอ้โห เป็นโชว์ที่ยิงนะครับที่เปิดมาให้โชว์เนี่ยได้ยิงเท้าซ้ายของเขาก็ยังไม่แม่นเท่าไหร่ซ้ายทะลุขึ้นมาเปิด ขนานแนวรับมาที่กันสิทธิ์ได้หลุดเข้ามายิงเตะไม่โดนลูกบอลครับแล้วดูเจ้าตัวเหมือนจะเจ็บด้วยนะครับ โอ้โหเมื่อสักครู่นี้บอลตกไปที่เขาครับเขาได้โอกาสลองยิงแต่คนนี้ตามมาเคลียร์ไว้ได้เลยครับกันสิทธิ์วันนี้วิ่งเยอะครับจังหวะนี่ฮะคือพอจะง้างเท้ายิงเนี่ย ณัฐวุฒิก็มากดดันใน ช่วงสุดท้ายเลยครับบอลก็เลยเตะผิดเหลี่ยมไปหน่อยอยู่ที่ณัฐวุฒิชนะชาลองสับมาเข้าทางซากาปาระเท้าขวายิงทางเสาโอ้โหเกือบไปเหมือนกันโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับของคัสตอมลาดกระบังในช่วงครึ่งเวลาหลังลูกนี้แหละครับ
ได้ หางานให้ทศพรศรีเรืองหน่อยครับ ดูจังหวะดึงของสกาบาลาสครับโอ้โหแล้วยิงนี่น้ำหนักนี่
ชากับบาโบตามอยู่สุดท้ายเป็นณัฐวุฒิเสียบอลแล้วเปิดมาให้กับวอลโด นิ่งเหลือเกินยิงออกไปได้โอ้โหนี่เป็นลูกยิงที่ค่อนข้างจะน่าเสียดายมากเลยครับ
โอ้โห ได้ประตูที่3ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ แต่งหาชัวร์แล้วครับแต่ว่าจังหวะยิงนี่ก็ยังบดๆเนี่ยครับดูครับโอ้โห ดึงสปิลเลยครับและพลวิทย์แต่ว่าจังหวะสุดท้ายของทางโซเลสเนี่ยครับ โอ้โห วอลโดโซเลสครับยิงลูกนี้เนี่ยครับบิดเยอะเกินไปครับ
กลับมาณัฐวุฒิชนะชาญแต่งให้เข้าขวาลองสับบอลข้ามคานโอ้โหยังเหมือนกันครับ ยังเป็นโอกาสของตราดอยู่และตราดจะสวนกลับคราวนี้มา4คนวอลโดอีกแล้ววอลโดชิ่งมาลายธงไม่ขึ้นแบบนี้เรืองยศคนเดียวเดียวจ่ายหรือยิงและจ่ายมาให้กับบาโบไม่พร้อมครับบอลลูกนี้โอ้โหหลุดออกกรอบไปอย่างเหลือเชื่ออีกแล้วครับแต่บาโบก็คิดว่าเพื่อนจะยิงนะครับนี่ฮะคือจังหวะที่เรืองยศมาครับ เดียวๆแล้วเลือกจ่ายแล้วก็ดูบาโบไม่พร้อมครับก็เลยสไลด์บอลออกหลังไปแบบน่าผิดหวังเลย
มาช้าไปสักก้าวหนึ่งนะครับ
ซากาบารัสเท้าซ้ายลองส่องยิงหูเกือบไปเหมือนกันครับลูกนี้
จังหวะยิงของสกาบารัสอีกครั้งหนึ่งครับไปให้ทางทศพรเล่นครับ นี่ครับจังหวะยิงแล้วโอ้โห
โอกาสทางกราบขวาของคัสตอมลาดกระบังครับจากเควินแต่งเข้าซ้ายแล้วลองสับเองบอลกึ่งอ้าวเป็นบอลฉลับครับบอลสุดท้ายเข้าสู่ก้นตาข่ายได้สำเร็จและเป็นประตูตีไข่แตกครับของคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดครับ
ทดเวลาบาดเจ็บนี่ก็น่าจะมีให้กับเจ้าถิ่นมากพอสมควรครับ โอ้โห เปิดกดดันเข้ามาครับ ดูครับจังหวะเปิดด้วยซ้ายแล้ว นี่ครับเหมือนจะมงสกัดเข้าประตูเนี่ยครับ
อีกมุมหนึ่งเนี่ยคือบอลเนี่ยฉลับนะครับโอ้โหต้องดูว่าสุดท้ายบอลเปลี่ยนทางโดยศีรษะของใครหม่งมาพื้นที่ตรงนี้มีทางฝั่งซ้ายแต่วิ่งกลับมาจากลายล้ำหน้าหรือเปล่าครับ อ๋อเป็นการเป่าจบเกมนะครับตอนนี้คือจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับและเป็นตราด FC นะครับที่บุกมาชนะคัสตอมลาดกระบังไปได้2-1ครับ
ก็เป็นนั้นว่าตราด FC นะครับที่บุกมาคว้า3คะแนนสำคัญได้นะครับทำให้ตราด FC นั้นยังนำไปจ่าฝูงต่อไปนะครับในศึกฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพครับ เวลาในการถ่ายทอดสดคู่นี้หมดลงแล้วนะครับ คุณก้าดารงมาโชคกับผมธนรัตน์เฟื่องไทยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ